สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ cheezetv
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ cheezetv d i y
d I Y วันนี้ก็เจอกับติวและ pipo เหมือนเดิมนะคะเวลาสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง
ค่ะ ค่ะ ทางช่องวอลลี่นะคะ True Vision หกสิบเก้า แล้วก็ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ
ค่ะอืมตอนนี้ก็ต้องถือว่าต้องขอต้อนรับเข้าสู่เทศกาลซัมเมอร์และก็หน้าร้อนแบบนี้อย่างเป็นทางการ
อืม ใช่แล้ว
เพราะว่าช่วงนี้นี่ร้อนระอุมากจริงๆนะคะ
ใช่ร้อนมากจริงๆ เพราะเครื่องแต่งกายนี่เตรียมมาเลยสำหรับหน้าร้อน
เออ หน้ามันต้องร้อนแหละโป้
อ่ะ
หน้ามันต้องร้อนแล้วแหละตอนนี้
ใช่หน้าร้อนมากตอนเนี้ยโอ้ยร้อนมากอุณหภูมิ
มัน <laughs> หน้ามันร้อนเออถ้าถอดขึ้นแล้วจะดีขึ้น
ใช่โอ้ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นปะ ถุงมือก็ไม่ต้องนะ
ไม่ต้องหรอโอ้ยกะว่าจะไป
เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์อ๋อช่วงนี้นัดเพื่อนไว้
หรอมอไซค์หรอ แบบสี่สูบอะไรอย่างงี้เลยปะ
โอ้ยสี่สูบเลยซ้อนนี่เวลาซ้อนนะตูดดกเลยอะ
จริงเหรอ คือสูบสี่ที สูบปั๊มลมสี่ทีแล้วออกได้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เออเนี่ยนัดเพื่อนไว้อะไรอย่างงี้เออ
จริงเหรอเออเออ
เป็นไงเก๋ปะอืม
เบื่อมันจริง
อ่ะช่วงซัมเมอร์แบบนี้ต้องไปเที่ยวไหนพี่ติว
เที่ยวไหนซัมเมอร์ก็ต้อง
แนะนำหน่อยเพราะว่า นัดเพื่อนแว้นเลยเออ
จะแว้นไปเลยเหรอคะ
แว้นไปเลยเออ
น่ากลัวแม่ก็น่าจะเป็นพวกทะเลปะ
อ่า
ทุกทุกคนก็จะนึกถึงทะเลเพราะว่าอากาศร้อนก็อยากจะเอาตัวเราไปแช่น้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วประเทศไทยนี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องทะเลสวย
โอ้ใช่ อ่า
ถ้าใครไม่ชอบไกลๆก็ไปใกล้ๆมีให้เลือกเยอะ
ค่ะ โอ้
พัทยาโอ้
เฮ้ยมีใกล้กว่านั้น
ที่ไหน
สวนสยามโอ้โหทะเลนี่แบบชิลเลยคลื่นนี่มาแบบวิววิวเคยไปมาอ่ะคลื่นมาแบบสม่ำเสมอมากเออไม่ต้องกลัวว่าจะโดนคลื่นซัดเนี้ยเออ
อะไร เออ ปวดหัวก็มาจริงๆ เออเออเอออยากให้มันซัดไปซะให้ไกลๆซะนะอุตส่าห์จะชวนไปรับบรรยากาศแบบว่าชมนกชมไม้ให้มันดีๆกว่านั้นซัมเมอร์ทั้งทีเราต้องไปแบบชมทะเลให้ถึงที่โป้ไปไกลๆเลยยิ่งดี
ดี เออ อ๋อ ริมทะเล อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ เออเออเออก็ดีนะพอไปทะเลทีหนูจะได้แบบเอ้ยโพสต์รูปสวยๆถ่ายรูปแบบบิกินี่อะไรอย่างงี้อ๋อช่วงนี้หุ่นดีด้วยเหรอ
เออ
อย่าอย่า
อาเจียนเลยอาเจียนเลย
อย่าอย่า
จะออกจะออก
อย่าไออย่าไอเออ
เออเออ นะช่วงนี้ก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะแม้กระทั่งเพื่อนโป้เพื่อนพี่เองเนาะโอ้โหแต่ละคนกำลังแบบเตรียมเสื้อผ้า
ค่ะ อืม โอ้โหใช่
แล้วก็ฟิตหุ่นแต่งตัวกันแบบว่าเรียกว่าดูแลตัวเองกันสุดฤทธิ์เพื่อเพื่อหน้าร้อนนี้นะจริ่ง
อืม ใช ค่ะ summer นี้ต้องแบบว่าอวดเรือนร่างกันนิดนึงอืม
ๆใช่ไม่งั้นนี่เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลนัดกับแก๊งเพื่อนมันไม่ได้ไง
ใช
มันแบบโอ๊ยคนนี้หุ่นแบบค่ามากเลยอะ
่ เออเป็นหนีตลอดเลยอะหนูอ่ะใช่เพราะว่าเพื่อนแต่ละคนแบบหุ่นแบบ
ใช่ปะ แต่คือ
slim มากเลยอ่ะเออ
ใช่ปะเราไปนี่ตายเลย
หนูไปนี่ตัวใหญ่เลยอะเออ
<laughs> จริงเหรอตัวใหญ่เลยเหรอ
<laughs> ตัวใหญ่เลย
อะ ถ้าช่วงนี้ก็เชื่อว่าอย่างที่บอกหลายๆคนคงฟิตหุ่น
อ่ะ
เตรียมพร้อมแล้วแหละแต่ว่าถ้านอกจากไปเที่ยวทะเลเสร็จแล้วนะ
ค่ะ อืม
อย่าให้หุ่นสวยๆต้องเสียเปล่ากับการเที่ยวทะเลเรามีสิ่งดีๆรออยู่อีกเพียบได้ประโยชน์อีกเพียบนะคะโดยเฉพาะกิจกรรมที่กำลังจะบอกในวันนี้
อ่ะ ค่ะ เอ้
เนี่ยโอ้โหถ้าใครนี่มีความมั่นใจแล้วนะสวยแล้วแบบว่าอยากอวดเรือนร่างนี่มาที่นี่เลยนะคะกับกิจกรรมท้าสาวมั่นประชันลุคกับ
ย ใช่
Laurier Super Ultra Slim นะคะเพียงแค่ส่งรูปโชว์ความมั่นใจของคุณนะคะมาที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท ลอรีเอะมายแบรนด์ ดอท คอม สแลช ลอรีเอะชิคเกิล ตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่ สามสิบ เมษายนปีนี้เลยอ่า
อ่าสาวมั่นเพียง หกสิบ คนเท่านั้นนะคะที่ลุคโดดเด่นเข้าตากรรมการนะคะก็จะได้รับนะคะการโหวตติดอันดับนะคะจะได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปกับกูรู Fashion แถมมีสิทธิ์ได้ร่วมถ่าย Fashion กับนิตยสาร Cheeze Magazine ใน Laurier Lookbook ด้วยล่ะค่ะ
โอ้โหมันขนาดืนั้นเลยเหรอเอ้ยแต่ไม่หมดแค่นั้นนะป้อนอกจากคนที่ส่งรูปไปประกวดแล้วก็คนร่วมโหวตแล้วยังมีสิทธิ์ลุ้นนี่ค่ะลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า
อ มใช่ อ่า ค่ะ
สองแสน บาทด้วย
โหยเยอะมากเลยนะคะ
ก็คือแบบว่าส่งไปแล้วเนี่ยทั้งคนทั้งคนโหวตคนแบบเนี่ยสมมติว่าส่งไปเออแบบว่าพร้อมแล้ว
อ่า คนแบบคนเออ คนคนอยู่ในรูปเนี่ยกับคนโหวตเนี่ยมีสิทธิ์นะอ๋อใช
เออ ใช่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลอีกเยอะแยะมากมายได้ลงปกด้วยถ่ายแบบด้วยอ่ะ
่โอ้โหแบบนี้ เออต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วพี่ติวไปเลยดีกว่าทะเลกรุงเทพนี่นี่มอไซค์อย่างเร็วเลย
เออ หืม พี่ว่าไปออกกำลังกายก่อนดีกว่า
<laughs> โอ้ยช่วงนี้ออกกำลังกายบ่อยนะคะช่วงนี้เห็นแบบฟิตมาก
อืมออก ออกจนป่วยเลยจ้ะ วิ่งมากไปอีกวันนึงป่วยเลยจ้ะ
<laughs> เอ๊ะ สรุปแล้วการออกกำลังกายนี่ดีหรือไม่ดีเนี่ย
มันก็ดีแต่ก็ต้องดูสังขารนะเอาง่ายๆดูสังขารตัวเองด้วยว่ารอดไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าแข็งแรงพอขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่า อ๋อดูสังขารตัวเองเนาะ ก็อายุอานามเนาะเราก็ต้องบวกลบกันให้ดี อ๋ออ๋อ โอเค อ่ะตอนนี้เราก็หาที่เที่ยวชิลๆได้ละ
ไม่เป็นไร อืมพี่กะว่าจะไปทะเลเออไปทะเลชอบ
แต่ ไปทะเลใช่ไหมแต่หนูอยากได้แบบเสียงเพลงไปพร้อมกับทะเลบรรยากาศทะเลมันต้องแบบเฮ้ยมีเสียงคลื่นอย่างเดียวไม่มันไม่พอ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะช่วงนี้กำลังจะคุยพอดีว่าแบบกำลังแบบฝึกหัดเล่นแบบให้เป็นสาวนักดนตรี
เออ เออ ชิง
นี่หลอนจะไม่ตีฉิงทะเลแกจะบ้าเหรอฉันต้องดูแบบว่าเออดูเก๋ๆชิลๆนี่ฉันมีอูคูเลเล่
อ๋อ นึกว่าแบบเออแคน เออ เฮ้ย
ฉันก็ฝึกเป็นเหมือนกันนะจ๊ะเอาเอาเอา
ฉันทอยกับฉันร้อนมาก อ๋ออันนี้คือเล่นของพี่ติว
นี่นะคะ ใช่ที่ฝึกมา
โอ้ยเสียงหลงใช่
บอดตั้งแต่แรกเลย ก็นี่ไงก็ไม่เป็นไร เราก็แค่เก๋ๆถ่ายรูปถ่ายรูปอย่างน้อยแบบว่าเวลามีตะกร้าปิกนิก
อ๋อถ่ายรูปเอาไว้ถ่ายรูป อ๋อ
ถ่ายรูปแล้วเข้าบรรยากาศ
แอปแอปแอปถ่ายเอาไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นไม่จำเป็นเออ
สวยยัง นะ ใช่ไม่จำเป็นไม่จำเป็น อย่าอัดวิดีโอสิโป้ภาพนิ่งเอออย่างเงี้ยเอาไปด้วย
อ๋อ ถ่ายภาพนิ่ง เฮ้ยอย่างนี้มันแบบไม่เก๋เลยพี่ติวมันไม่เป็นพี่ติว
จะบ้าเหรออูคูเลเล่นี่เก๋มากกับทะเล
โอ้โหดูสภาพดูซูมนิดนึงนะคะสภาพดูแบบเฮ้ย
ใช่ไหมมันไม่เก๋ตรงไหน
ราคาเท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้
มันไม่สวยตรงไหนดูเลย
พี่ติวมันไม่ cheap เลยอ่ะ
ฮะ
มันไม่ cheap เลยอ่ะ
มัน cheap ใช่
มันไม่ cheap เลยอ่ะเอ
<laughs> พี่ว่ามัน
อ
cheap มากเลยตอนนี้
<laughs> มันมันต้องแบบต้องของเรามันรายการชีททีวีอ่ะมันต้องทำอะไรให้มันแบบโดดเด่นหน่อยพี่ติวมามาอย่างนี้เฉยๆมันดูเหมือนคนปกติไป
ทำไมอ่ะ นี่นี่สายอย่างนี้ยัง
เฮ้ยมันปกติ
ยังไม่เด่นอีกเหรอ
อันนี้นี่เจอแถวแบบร้านลาบนะเดินมาแบบเออขอเสร็จเงินอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเราต้องแบบมีการแบบตกแต่งให้มันดูแบบเก๋ไก๋เออ
เอาเหรอ อ๋อเออก็ยังจะไปแต่งมันอีกเนาะ
ใช่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วงหน้าเรามาดูดีกว่าว่าเราจะตกแต่งอะไรโอคูเลเล่ของพี่ติว
อ่ะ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 ได้ลองด
อ่า งั้นถ้างั้นู ลองดูช่วงหน้าค่ะว่าเราจะมีอะไรมาตกแต่งโอคูเลเล่ของพี่ติวกันนะคะ ลองดู โอ้ น้องพี่ไม่มีเสียงดังจริงๆอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
And for you, I eat my legs apart and forget about my tainted heart. And I will never ever be the first to say it, but still I, you know, I, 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 I would do it, push button, pull a trigger, climb a mountain, jump off a cliff, cause you know, baby, I love you, love you a little bit. You would do it, you would say it, you would mean it, we could do it. It was you and I, not only I mm, think I'm a
พิมพ์มือแบนนะคะ อย่าลืมติดตาม Cheese หนึ่งร้อยสิบเก้า About a Boy มีนาคมนี้ด้วยนะคะ
but only for a little bit.
เฮ้ยพี่ติวไปเล่นสงกรานต์เถอะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไปด้วยอ่ะ
ทำไมมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ
ชุดมันแบบ <laughs> ไปด้วยไม่ได้อะแบบเนี้ย
โอ๊ยแล้วทำไงอะไม่มีตังค์ซื้อใหม่อ่ะ
เออไม่ต้องซื้อใหม่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ใหม่เลยเอาชุดเดิมเนี่ยแหละทำใหม่
เฮ้ยจีดีเหรอวะ
เออ Fashion กว่าเดิมแน่นอน
เฮ้ยจีดีเหรอวะ
เออแบบเนี้ยไม่เดินด้วยอ่ะ แต่
เฮ้ยถ้างั้นอ่ะเอออยากรู้อ่ะ
อยากรู้ปะอยากรู้ปะ ว่าชุดใหม่ชีคขนาดไหนอยากรู้ปะ
เอออยากรู้อ่ะ
อ่าอยากรู้ต้องติดตามได้ในรายการ
ชีทีวีดี
ดี ไอวาย
ไอวาย